สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เทียบชัด รอยเชือก อดีตศัลยแพทย์วิเคราะห์ รอยแผลแตงโม เทียบรอยแผลจากเชือก พันเอกนายแพทย์ธวัชชัย หรือหมอธวัชชัย อดีตศัลยแพทย์โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า เปิดใจผ่านเฟซบุ๊กร่องรอยบาดแผลของแตงโมนิดา แผลใหญ่ต้นขาขวาไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือแน่นอน แผลใหญ่อยู่ต้นขาขวาด้านในตามแนวยาว แผลที่ไม่รายงานอยู่ด้านนอกขนานกันตามแนวขวาง ทำไมถึงต้องหมกเม็ด เพราะถ้ารายงานมีคนสงสัยแน่นอน แผลต้นขาข้างเดียวกัน ระดับเดียวกัน ทิศทางขัดแย้ง ยิ่งถ้าได้ดูภาพถ่ายที่มีหมายเลข เห็นแผลด้านนอกของต้นขาขวา เข่าขวา ขาขวา ทั้งหมดอยู่ตามแนวขวาง ฝากถึงเจ้าหน้าที่ผู้มีส่วนร่วมในการถ่ายทำวิดีโอสะกดจิต นำเอาใบพัดมาทดสอบกับศพว่า มีหนังสือแต่งตั้งให้ท่านทำภารกิจหรือไม่ อธิบายเรื่อง lower part unit ทำความเข้าใจเรื่องการทำงานของใบพัดก่อนหรือไม่ เห็นรูปถ่ายทั้งหมดที่ช่างภาพชันสูตรถ่ายก่อนหรือไม่ ทราบหรือไม่ว่ายังมีแผลอีกด้านนอกต้นขาขวา ขอให้ท่านดูภาพถ่ายที่มีหมายเลข ซี สอง ห้า หก ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ หก หนึ่ง หรือสอบถามจากช่างภาพชันสูตรดูก็ได้ หากมีแผลต้นขาขวาด้านนอกตามภาพจำลองจริง ท่านต้องรีบแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานภายในสัปดาห์นี้เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจท่านเป็นผู้ถูกหลอก ชักจูง มิฉะนั้นแล้วสัปดาห์หน้าหากมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น ท่านจะกลายเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดทันที ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ